สวัสดีครับผมกลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับกับภารกิจในการสำรวจพื้นที่และยังสถานที่ต่างๆที่มีเรื่องเล่ามีประวัติมีตำนานที่น่าสนใจ กับภารกิจต่อเนื่องนะครับที่นยังสำนักสงฆ์สันติธรรมวนาราม ในยังตำบลลุ่มสุ่มอำเภอไทรโยคจังหวัดกาญจนบุรีนะ จุดบริเวณนี้ครับเป็นบริเวณเส้นทางที่2ในการมาสำรวจนะกับพื้นที่ของถ้ำหลวงปู่ขาวก็เป็นอีกหนึ่งจุดนะที่ เป็นเส้นทางที่โห ว่ากันด้วยความเป็นธรรมชาติเนี่ยคือที่นี่ธรรมชาติสมบูรณ์นะ สวยงามแล้วก็เป็นอะไรที่ น่าตื่นเต้นสำหรับผมมากในตอนนี้ เส้นทางมันขึ้นมาจากบันไดที่เขาทำเนี่ยก็ไม่สูงชันมากนะ ซึ่งด้านล่างเราจะเห็นเป็น องค์พระพุทธรูปที่สร้างประดิษฐานไว้อยู่ ก็ตัดต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วนะที่พาเพื่อนๆไปชมจุดชมวิวกับศาลเจ้าแม่ตะเคียนทองตอนนี้เดี๋ยวจะมาดูในภารกิจถัดไปกับถ้ำหลวงปู่ขาวที่ต้องบอกว่าภายในถ้ำนั้นมี องค์พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ตามที่เขาเล่าว่ากันนะคือ องค์หลวงปู่ขาว ก็เดี๋ยวเราจะร่วมไปสำรวจกันแต่ให้ดูเส้นทางเข้าถ้ำนี้ก่อน เนี่ยมันเป็นเหมือน เราอยู่ในโลกดึกดำบรรพ์อะไรสักอย่างเนี่ย ตอนนี้กำลังตะลึงกับธรรมชาติแล้วก็กำลัง ตื่นเต้นนะกับเส้นทางที่ กำลังจะไปคือผมยังไม่ได้ไปสำรวจนะบรรยากาศตอนนี้คือจะได้เห็นไปพร้อมๆกันกับเพื่อนๆนะ เพราะว่าเส้นทางที่ขึ้นมานี้ก็ สูงอยู่นะ และเส้นทางที่จะไปตอนนี้คือ เดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่าเพราะว่า เพื่อนๆเห็นแล้วเพื่อนๆจะเข้าใจว่า ทำไมผมถึงตื่นเต้น เนี่ยทางมันเป็นทางแคบๆนะบันไดที่เขาทำไว้ก็เป็นบันไดไม้ แล้วดูเนี่ยทางมันเป็นทางลงไปอ่ะ เหมือนถ้ำลึกเลยอ่ะ ผมเปิดไฟก่อนเลยนะที่นี่ยังคงความเป็น ถ้ำมืดนะก็คือไม่ได้มีการ ติดไฟหรืออะไรไว้ เนี่ยรากไม้แล้วก็บรรยากาศของ ตัวถ้ำที่แค่เห็นทางเข้านี่ก็โอ้ยตกใจ คือ ว้าวมาก เอาละเดี๋ยว ตรงนี้ผมต้องค่อยๆลงนะทางมันชันมากใครกลัวความสูงนี่คือ อุปสรรคเหมือนกันเลยนะที่นี่สูง ชันเลยอะ ขออนุญาตนะครับ เอาละ ชันมากนะชันมาก ตอนนี้ผมขอโฟกัสกับการเดินลงไปในถ้ำก่อนนะ เนี่ยนะดูดิ ยังต้องลงไปอีกอะ โอ้โหแต่ ธรรมชาติของที่นี่คือ สุดยอดมากนะ นี่น่าจากบันไดที่เดินลงมา ผมเห็นเป็นสายไฟเหมือนกันนะเนี่ยแต่ว่าผมไม่เห็นจุดที่มัน ใช้ต่อหรือเห็นหลอดไฟอะไรเลยอะ ดูดิ สุดยอดอะ นี่แค่ถ้ำแรกนะ ผมไม่แน่ใจว่ามีกี่ถ้ำนะแต่ว่าโอ้โหดูดิ ใยแมงมุม เหมือนไม่ได้มีคนลงมาที่นี่ สักระยะหนึ่งได้เหมือนกันนะเนี่ย เอาละตรงนี้ มีชื่อว่าแม่มรกตก็สมชื่อนะเราจะไปถ้ำหลายๆที่เราจะเห็น พื้นที่ที่เป็น ถ้ำสวยๆที่เป็นสีเขียวมรกตแบบเนี้ย โอ้ดูดิธรรมชาติเขาสร้างขึ้นมาแบบ ตัวถ้ำก็เย็นมากนะแล้วก็ ดูลึกลับ ลึกมากเลย <laughs> ดูทางลงนี่คือชันแล้วก็ดิ่งคือยอมใจคนที่สร้างบันไดนี้เลยนะ แล้วก็ค่อนข้างจะอันตรายด้วยผมเดี๋ยวตอนลงบันไดนี้ผมขอโฟกัสกับการ เดินลงบันไดไปจนกว่าจะสุดเส้นทางก่อนแล้วกันนะ คือมั่นใจหน่อยตรงที่ว่ามันเป็นบันไดเหล็ก แต่ ต้องมีสติ เพราะว่าการเดินก้าวในเส้นทางที่ ชันแบบนี้ คือใครกลัวความสูงนี่คือแบบ อุปสรรคเลยแต่ว่าความสวยงามของที่เนี่ย ผมเห็นพื้นที่ในถ้ำข้างล่างแล้วนะ ตามที่เขาเล่าว่ากันก็คือ เราจะมา กราบไหว้ต่อหลวงพ่อกัน ผมต้องเดินตัวเอียงๆเลยนะผมเดินแบบนี้สังเกตเท้าผมนะผมต้องหันข้าง ไม่งั้นเท้าจะเหยียบไม่เต็ม แต่บันไดแข็งแรงนะไม่มีโยกไม่มีสั่นคลอนแต่ถึงอย่างนั้นก็ ผมต้องก้าวอย่างระวังอยู่ดีอะ ตื่นเต้น เอานะตรงนี้เริ่ม คลาย ทันทีที่ลงมานะก็ ขนลุกนี่คือ เรื่องปกตินะที่มาในสถานที่ศักดิ์สิทธิ์แล้วเราจะมีความรู้สึกที่ สัมผัสได้ ว่า มันมีพลังงานหรือว่ามี ผมเชื่อว่าก็เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์แหละที่ คุ้มครอง เฝ้ามองผมอยู่นะ รู้สึก ขลัง ชอบกับบรรยากาศ ในความรู้สึกที่ขลังแล้วก็ดูสงบแบบนี้นะ ขออนุญาตนะครับ เอาละพื้นข้างล่างนี่มันเป็น พื้นธรรมชาติที่ต้องเดินระวังเหมือนกันนะผมกลัวหินร่วงที่เหยียบไปแล้วแบบ ลื่นปรึ๊ดไปเนี่ยเรียบร้อยเลยนะ แล้วก็ดินมันก็จะแฉะๆด้วยเข้าใจว่า เกิดจากฝนนั่นแหละเพราะว่าเรามาในช่วงหน้าฝนนะ แล้วก็ด้านหน้านี้ครับ ตามชื่อนะถ้ำ หลวงปู่ขาว ก็เป็นองค์พระพุทธรูปที่ปั้นไว้ตามที่ผมเห็นนี่คือ สวย ด้วยความเคารพต่อสถานที่เลยนะคือ เดี๋ยวนะคือตอนนี้ผมต้องสำรวจไปรอบๆด้วยนะด้วยความที่ พื้นที่มันชื้น ผมกลัวเรื่องสัตว์มีพิษไม่ใช่อะไรหรอก เนี่ยเพราะมันจะมีขอนไม้มีอะไรที่ กลัวว่าเดี๋ยวเผลอไปเจอ งูเข้า เอาละแต่ว่าจุดที่ ต้องบอกเลยว่า ผมไม่ปีนขึ้นไปนะ จากตรงนี้คือ เราจะเห็นมีองค์พระพุทธรูปที่ เรียงรายอยู่ แต่จุดที่เด่นแล้วก็ดูสวยงามดูขลังนะคือ องค์พระพุทธรูป สีขาวที่เราเรียกกันว่าหลวงปู่ขาวตามชื่อถ้ำเนี่ย โอ้โหแล้วดูบันได คือคนที่มาสำรวจครั้งแรกนี่ยังไงก็ต้องโรยตัวมาอย่างเดียวนะ แล้วก็ค่อยมาสร้างบันไดนี้ไว้ ต้องนับถือใจคนที่ เริ่มสร้างขึ้นมานะ เอาละรอบๆนี้ก็โอ้โหตรงนี้เหมือนหินมันหักลงมาเลยนะ อย่างที่กล่าวไว้ว่าที่นี่มันเป็นเรื่องของความเป็นธรรมชาติด้วยแล้วก็ เนี่ย หินงอกหินย้อยรวมถึง ลักษณะของหินเป็นนะหินที่ยังคงมีความชื้น มีลักษณะของการเกิดหินงอกหินย้อยอยู่ อย่างตรงบริเวณนี้นะ เนี่ย ก็อย่าไปจับหรือไปแตะมันนะเพราะว่าการเจริญเติบโตของหินเหล่านี้จะหยุดลงไปถ้าเกิดเราเผลอไปทำลายธรรมชาติด้วยมือเรานะ ว้าวตรงนี้ ข้างล่างนี่บรรยากาศต้องบอกเลยว่า ขลังศักดิ์สิทธิ์นะ เดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวผมลองปิดไฟให้ดูนะ แปลกครับ ก็ นี่นะบรรยากาศของ พื้นที่ข้างใน จะบอกว่ามีเรื่องแปลกๆอยู่นะอันนี้คือ เป็นเทคคัทนะที่ เมื่อกี้เจอ ผมนึกว่าจะถ่ายต่อไม่ได้แล้วก็ เอาเป็นว่าบรรยากาศโดยรวมของสถานที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้นะก็ครบถ้วนนะครับกับพื้นที่ของถ้ำหลวงปู่ขาว ก็เดี๋ยวจะพาไปดูกับเส้นทาง ข้างบนกันต่อก็ยังคงมีพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์ที่เดี๋ยวจะไปตามรอยกันต่อนะ ด้วยความเคารพต่อสถานที่ครับก็ โอเคที่นี่ยอมรับเลยว่า มี อะไรแปลกๆอยู่นะ แต่เหนือสิ่งอื่นใดครับคืออยากให้มองในเรื่องของความเป็นธรรมชาตินะแล้วก็เรื่องราวของ เส้นทางการตามรอยที่จะมา ทำบุญกัน โอเคเดี๋ยวมุมนี้ ก็กราบลาต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งใดที่ข้าพเจ้ากระทำการใดๆด้วยกายวาจาใจพลั้งพลาดไปก็ไม่ได้มีเจตนาจะมารบกวนหรือลบหลู่แต่อย่างไรนะครับผม โอเคเดี๋ยวผมขอไปเล่าใน เป็นเก็บตกแล้วกันนะ ตอนนี้เดี๋ยวขอ ทำภารกิจตรงนี้ให้ ครบถ้วนก่อน ตอนนี้ผมขอโฟกัสกับการ เดินขึ้นไปก่อนนะ อยากมีสมาธิก่อน ว้าวผมเพิ่งมาสังเกตนะ ว่า หินมันหักอะ หัก ตามรอยเดิมมันเลยนะ อารมณ์เหมือนเราเห็นกระเบื้องหักเลยอะ แสดงว่าก็ มีความอันตรายเหมือนกันนะ ถ้ามองในเรื่องความเปราะบางของหินเนี่ย โอเค โอ้ ว้าว โล่งเลยนะตอนนี้ รู้สึกโล่งจริงๆ คือ บรรยากาศของ ในถ้ำเนี่ย ขลังมากนะ แต่ไม่อยากเล่าอะไร จากจุดตรงนี้นะ เนี่ย เส้นทางขึ้นมาไม่สูงมากนะ สังเกตที่องค์พระสังกัจจายนะตรงนี้ เดี๋ยวเตรียมไปลุยใน จุด ที่2กันต่อมันจะมีถ้ำ อยู่อีกจุดนึงนะซึ่ง ต้องขับรถออกไปจาก เส้นทางตรงนี้ เอาเป็นว่านี่เป็นอีกหนึ่ง สถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะที่ เชื่อว่า ต้องให้ความเคารพมากๆนะ แล้วเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวจะ มาเล่าเก็บตกให้ใน ภารกิจ เรื่องเล่าหลังสำรวจแล้วกันนะ อันนี้เดี๋ยว เตรียมลุยก่อนละ เพราะทุกที่มีเรื่องเล่า รอให้เรามาสำรวจยังไงฝากกดติดตามกดไลค์แล้วก็ เข้าไปชมกับภารกิจอื่นๆภายในช่องเขาละว่าได้นะครับผม สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ